สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับสู่เพจ Darling Coach นะคะ วันนี้วันที่ 9 เดือน 9 นะคะฤกษ์ดีก็เลยจะมาไลฟ์เรื่องดีๆให้ฟังนะคะ กับหัวข้อ 1 สิ่งสำคัญที่ขาดไม่ได้ในชีวิตคู่นะคะ ถ้าใครเข้ามาแล้วก็ขอเสียงนะคะ กดไลค์กดหัวใจกันมานิดนึงนะคะอ่ะช่วงที่รอคนก็ห่างไปนานเนาะห่างนานตลอดนะคะ ก็แนะนำตัวกันสั้นๆอีกสักนิดนึงสำหรับใครที่เพิ่งเข้ามาในเพจนะคะ หรือว่าคนที่รู้จักกันอยู่แล้วก็มาเล่าให้ฟังกันสั้นๆสักนิดนึงนะคะ เป็นชื่อโค้ชหลิงนะคะ หรือว่าตามชื่อเพจเลยค่ะ Darling Coach ก็คือ Darling เนี่ยก็ย่อมาจากชื่อของหลิงนี่เองนะคะ ก็ Darling ให้มันสอดคล้องกับเป็นเรื่องของความรักความสัมพันธ์นะคะ ไม่รู้ตั้งใจหรือบังเอิญเกิดมาชื่อนี้นะคะ มันต้องจัดกวาลจัดสรรจริงๆนะคะ แล้วก็ หลิงคือใครนะคะ โค้ชหลิงนะคะ Darling Coach เป็นโค้ชที่ได้รับการรับรองทักษะการโค้ชด้านความสัมพันธ์โดยเฉพาะนะคะ เป็นความสัมพันธ์ชีวิตคู่โดยเฉพาะเลยนะคะ จาก Relationship Coaching Institute ประเทศสหรัฐอเมริกานะคะ ซึ่งเป็นสถาบันสอนความสัมพันธ์เกี่ยวกับชีวิตคู่ไม่ว่าจะตั้งแต่ จะสอนความสัมพันธ์เนาะแล้วก็สอนทักษะการโค้ชให้โค้ชในเรื่องของ การเตรียมตัว พร้อม การเตรียมความพร้อมยังไงในการที่จะมีชีวิตคู่การเดทเป็นจนถึงการครองรักในระหว่างที่แต่งงานแล้วนะคะ แล้วก็การจะทำให้ชีวิตคู่เนี่ยมันรู้สึกสดใสซาบซ่านอยู่ตลอดเวลาได้ยังไงนะคะ วันนี้นะคะ ก็ไปเรียนมาละก็รู้สึกว่าวันนี้สำคัญเนาะ9เดือน9เนี่ยถือฤกษ์นะคะ ก็เลยอยากจะมาแบ่งปันให้ฟังกันนะคะสำหรับคนที่ อยู่ในช่วงความสัมพันธ์นะคะ แต่ว่า ตอนนี้ก็บางคนก็รู้สึกว่ามันดีอยู่แล้วเนาะบางคนก็รู้สึกว่า ลุ่มลุ่มดอนดอนบางคนก็รู้สึกว่าจะไปต่อหรือพอแค่นี้นะคะ วันนี้ เรามาลองฟังกันดูค่ะว่าคุณมีสิ่งนี้ในความสัมพันธ์ ในชีวิตคู่หรือเปล่านะคะ นะคะ นอกจากหลิงเป็นโค้ชที่ได้ทักษะการโค้ชเรื่องความสัมพันธ์โดยเฉพาะแล้วนะคะ ใครที่รู้จัก การโค้ชอย่างดีเนี่ยก็อาจจะรู้จักโค้ชที่ในฐานะของ มีเครดิตของสถาพันธ์การโค้ชนานาชาตินะคะ หรือว่าโค้ชICF International Coaching Federation นะคะ ของหลิงตอนนี้อยู่ในระดับ Credential ของ PCC หรือว่า Professional Certified Coach นะคะ ใครที่รู้จักเรื่องการโค้ชดีก็อาจจะได้สบายใจว่าหลิงไม่ได้มาเป็นโค้ชแบบอุปโลกขึ้นมานะคะ แต่ว่าก็ ได้รับการรับรองจากสหพันธ์โดยเฉพาะนะคะสหพันธ์การโค้ชนานาชาติโดยเฉพาะ ที่ ต้องบอกอย่างนี้เพราะอะไรคะเพราะว่าการโค้ชนะคะหรือว่าการเป็นโค้ชเนี่ยมันไม่เหมือนกับ อาชีพอื่นเนาะที่สมมติพูดปุ๊บแล้วทุกคนรู้จักนะคะเช่นบอกว่าเป็นหมอทุกคนก็จะรู้โหต้องจบปริญญาตรีเรียนมา4ปี หรือว่า6ปีอะไรก็แล้วแต่นะคะหรือมากกว่า6ปีด้วยซ้ำนะคะในบางสาขาหรือว่าคนที่จบวิศวะจบบัญชีทุกคนรู้อยู่แล้วว่าเรียนด้านนี้โดยตรงนะคะแต่สำหรับเป็นโค้ชเนี่ยพอบอกว่าเป็นโค้ชบางคนจะรู้สึกว่าเอ๊ะอันนี้อุปโลกขึ้นมาเองหรือเรียนที่ไหนกันแน่มันมีจริงไหมอะไรอย่างเงี้ยค่ะจะบอกว่ามีจริงนะคะเราไปเรียนกันจริงๆนะคะแล้วก็หลิงก็อยากจะบอกว่า ถ้าใครเข้ามาแล้วก็ เชื่อใจได้นะคะเราหลิงไม่ได้แบบ สถาปนาใช่ไหม <laughs> ภาษาไทยเรียกสถาปนาตัวเองขึ้นมาว่าแบบอยู่ดีๆอยากจะบอกว่าเป็นโค้ชก็เป็นโค้ชนะคะแต่ว่าโหแบบสอบกันจริงจังมากนะคะแล้วก็เรียนกันมาจริงจังฉะนั้นทักษะการโค้ชก็ ช่วยหลายคนมาแล้วเนาะสำหรับใครที่ติดตามเพจนี้มานะคะได้เคยโค้ชกับหลิงก็สามารถมาเล่าสู่กันฟังมาแชร์บอกรีวิวกันได้นะคะอ่ะ โอเค เกริ่นไปพอประมาณแล้วนะคะตอนนี้ก็ เข้าเรื่องกันดีกว่านะคะสำหรับวันนี้ ขอดูนิดนึงหัวข้อนะคะทวนกันนิดนึง หนึ่งสิ่งสำคัญ ที่ขาดไม่ได้ในชีวิตคู่นะคะสำหรับใครที่เข้ามาไหนลองคอมเมนต์ลองเดากันดูนิดนึงหรือสำหรับคนที่มีคู่อยู่แล้วลองบอกว่าสิ่งสำคัญสำหรับคุณในชีวิตคู่คิดว่าคืออะไรคะหรือว่าคืออะไร เนาะ นะคะ อ่ะ มีไหมเอ่ยมีไหมเอ่ยโอเคงั้นช่วงที่รอนะคะเดี๋ยวเราก็ไปกันต่อเนาะ สำหรับหลิงเนาะหรือว่าที่แบบหลิงเรียนมานะคะในจากการโค้ชเนี่ยหรือว่าได้ไปโค้ชจริงหลิงก็ค้นพบว่า สิ่งเนี้ยมันเป็นสิ่งที่สำคัญเป็นพื้นฐานนะคะหรือว่าเป็นฟาวเดชั่นจริงๆของชีวิตคู่นะคะหลายคนอาจจะบอกว่ามันคือการสื่อสาร ใช่ไหมคะเราต้องสื่อสารให้เข้าใจกันนะเราต้องบอกกันสิว่าฉันต้องการอะไรเธอต้องการอะไรใช่ไหมมันเลยสำคัญหรือ นะคะบางคนบอกว่ามันคือความเข้าใจเนาะเมื่อกี้แอบถามแฟน <laughs> ว่าคืออะไรนะแฟนบอกว่ามันคือความเข้าใจก็ใช่นะคะมันคือความเข้าใจเนาะแต่ว่าเดี๋ยวขอปิดเสียงนิดนึง นะคะโอเค อ่ะมันคือความเข้าใจก็อันเนี้ยไม่เถียงเลยสำคัญมากนะคะที่เราจะต้องมีความเข้าใจซึ่งกันและกันเนาะแต่ พื้นฐานของความเข้าใจเราอยากที่จะเข้าใจคู่ของเราหรือถ้าเรามีความเข้าใจก่อนที่จะมีความเข้าใจ มีอีกอย่างหนึ่งค่ะ บางคนอาจบอกว่าเป็นเรื่องของทางกายนะคะอันนี้ก็มีส่วนเนาะการที่เราแบบได้หอมได้กอดได้มีอะไรเกิดขึ้นอย่างนี้ค่ะมันก็ดีเนาะแต่วันนี้เราจะไม่ลงลึกกันถึงเรื่องนั้นนะคะโอเคอ่ะ เนาะแล้วก็ อ่ะโอเคค่ะขอปิดเสียงนิดนึงนะคะสำหรับ ใครที่ทายเป็นอย่างอื่นมีบ้างอีกไหมเอ่ยนะคะอ่ะบางคนบอกว่าเป็นการให้อภัย การให้อภัยนี้ก็สำคัญนะคะถ้าแบบอยู่ด้วยกันแล้ววันๆเอาแต่จ้องจับผิดโอ้ยจ้องแต่ฟาดฟันกันตลอดแบบโกรธไม่เคยให้อภัยกันเลยต้องให้เขาเป็นฝ่ายง้ออย่างเดียวอย่างเงี้ยมันก็สุดท้ายเดี๋ยวเขาก็จะเหนื่อยนะคะนี่พูดไปก็ต้องเตือนตัวเองด้วยเหมือนกันนะ <laughs> ใช่ไหมโดยเฉพาะแบบผู้หญิงอย่างเราๆนะคะบางทีเราก็จะรู้สึกว่าอยากให้แฟนง้อ คราวนี้ค่ะ มันมีประเด็นอยู่ที่ว่า เราจะรอให้แฟนเราทำเองทำทุกอย่างไม่ได้เนาะเราจะต้องเป็นคนที่เริ่มทำบ้างนะคะในชีวิตคู่คือชีวิตคู่มันก็บอกอยู่แล้วว่ามันเป็นเรื่องของคนสองคนเนาะเราจะรอให้ อีกฝ่ายหนึ่งเขาทำอะไรโดยที่เราไม่ได้ทำเลยอย่างเงี้ยสุดท้ายอะค่ะคุณคิดว่าเขาจะทนเราได้นานแค่ไหนเขาจะอยากทำแค่ไหนต่อให้บอกว่ารักกันมาก รักมากแค่ไหนเนาะถ้า ความรักมันเป็นความรู้สึกถูกไหมคะมันเป็นแบบ โดยเฉพาะตอนแรกๆเนาะความรักมันดีแต่ถ้า เขาเจอเรางอนทุกวันอย่างเงี้ย หรือแบบเจอเราแล้วเราไม่เคยเข้าใจเขาเลยนะคะไม่เคยคิดจะปรับความเข้าใจเข้าหาเขาคุณคิดว่าเขาจะอยู่กับเราความสุขมันจะเพิ่มขึ้นหรือว่าน้อยลง เนาะไม่ใช่ยิ่งอยู่ความสุขน้อยลงถึงเขาจะรักเรามากแค่ไหนนะคะมันก็ไม่ได้แปลว่าเขาจะสบายใจที่อยากจะอยู่กับเราเรื่อยๆเนาะ เพราะฉะนั้นนะคะสิ่งสำคัญที่ขาดไม่ได้ในชีวิตคู่ก็คือ การกลับมารับผิดชอบ ต่อความรู้สึกตัวเองหรือการรับผิดชอบตัวเองนะคะ เรียกว่า self responsibility เนาะแต่ถ้า เอาให้มันหนักกว่านั้นค่ะนะคะเราเรียกว่าหลิงมาใช้คำว่า commitment ทุกคนน่าจะรู้จักคำนี้ดีโดยเฉพาะแบบ เวลาผู้หญิงที่กำลังอยู่ในช่วงเป็นแฟนใช่ไหมเราก็อยากให้ผู้ชาย commit แต่ว่าเราเข้าใจคำว่า commitment แค่ไหนเนาะ หลายคนหลายสำนักมักจะอยากบอกว่าเนี่ยผู้หญิงต้องทำให้ผู้ชาย commit สิ จริงๆแล้วที่สำคัญสุดน่ะนอกจากอีกฝ่าย commit แล้วสำคัญสุด คือตัวเราเนี่ยแหละค่ะเรา commit ในความสัมพันธ์นี้มากน้อยแค่ไหน นะคะอ่ะ commit คืออะไรเนาะ ถ้าให้คำนิยามกันนิดนึงนะคะ commit หรือว่า commitment เนี่ยค่ะ ก็คือการที่เรารู้สึกว่าเรามี พันธะผูกพัน เราอยากที่จะมีพันธะสัญญาพันธะผูกพันนะกับคนคนนี้ค่ะ กับความสัมพันธ์นี้เนาะมันถึงเรียกว่า commit เช่น commitment ที่อะตกลงปรงใจว่าจะแต่งงานกันละ ตกลงปรงใจว่า จะใช้ชีวิตคู่อยู่ด้วยกันนะคะ คำถามคือ ถ้าเรารอให้แต่ฝ่ายชาย ฝ่ายตรงข้าม commit แต่เรายังลังเลลังเล คุณคิดว่าสุดท้ายเราจะรอดไหม ชีวิตคู่จะไปกันได้ไหมถ้าเรา คาดหวังแต่อีกฝ่ายให้ commit แต่เราไม่เคยตั้งใจที่จะ commit ในความสัมพันธ์นี้เลย เราก็บอกแต่ตัวเองว่า เออรอดูรอดูไปก่อน ถ้าเขาดีเราก็ดี ถ้าเขาไม่ดีเราก็เลิก เคยเจอไหมคะ เคยเจอไหมหลายคนมักจะพูดคำนี้ เออ รอดูก่อน รอดูผู้ชาย ถ้าเขา commit เราค่อย commit ถ้าเขาดีเราค่อยดี อย่างเงี้ยค่ะ อันเนี้ย มันไม่ใช่ self responsibility นะคะ อันเนี้ยมันคือการที่เราอะหวังพึ่งคนอื่น แต่เราไม่กลับมารับผิดชอบตัวเองนะคะเริ่มมีคนทยอยเข้ามาแล้ว สวัสดีนะคะ ตามดูย้อนหลังได้นะอ่ะ คราวนี้คำว่าในชีวิตคู่ของหลิงต้องอธิบายนิดนึงนะคะ ชีวิตคู่ เอาที่แบบ commit แล้วเนาะชีวิตคู่อย่างเช่นการแต่งงานนะคะทำไมถึงเรียกว่า commit เนาะ commit มันแบ่งเป็น2อย่างนะคะ ชีวิตคู่จริงๆไม่ใช่ของไม่ใช่ที่แบบเป็นแฟนที่เดทกันอยู่อย่างเงี้ย อาจจะเป็นเรียกว่าชีวิตรัก แล้วกันนะคะ ชีวิตรักเนาะแต่ ถ้าเรียกคำว่าชีวิตคู่แล้วอะ ในคำนิยามของหลิงหมายถึงว่า เราตั้งใจตกลงปลงใจที่จะใช้ชีวิตอยู่ด้วยกันแล้ว นะคะ ใช้ชีวิต ก็เรียกว่าอะไรอะที่หลายคนบอกว่าร่วมทุกข์ร่วมสุขเนาะฝ่าฟันกันไปค่ะ มีอะไรก็ร่วมทุกข์ร่วมสุขอันนั้นนะอย่างสมัยพ่อแม่ของเราเนาะหรือสมัยปู่ย่าตายายของเราอย่างเงี้ยค่ะ เราก็จะได้ยินบ่อยไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้น เราก็จะร่วมทุกข์ร่วมสุขกันไป นะคะอ่ะ เพราะฉะนั้น commitment มันเลยสำคัญ โดยเฉพาะในยุคปัจจุบันเนาะเราจะ <laughs> คือช่วงนี้หลิงเห็นข่าวเยอะนะคะ ไม่รู้เป็นเพราะโควิด หรือว่าอะไรที่แบบ หรือมันเปิดเผยกันมากขึ้นเนาะเราจะเห็นข่าวเรื่องการหย่าร้างกันเยอะนะคะ บางคนสงสัยว่าคบกัน แบบมีลูกโตแล้วนะ ทำไมยังหย่ากันอยู่นะคะ เดี๋ยวเรามาลองดูไปด้วยกันเนาะ คือ commit เนี่ย หลายๆคนที่เมื่อกี้ย้อนกลับไปบอกไม่ดีก็เลิกอย่างเงี้ยค่ะ ต่อให้แต่งงานกันแล้วนะคะ หลายคนหรือว่าหลายคู่อะค่ะ ก็ไม่ได้แปลว่าจะ commit อะถ้าอย่างนั้น commit หรือการแบบ ผูกพัน ผูกมัดสัญญาแล้วกันนะผูกมัดดูแบบ ดูรุนแรงแต่ถ้าเป็นการผูกพัน แบบ ผูกพันแบบพันธสัญญาอย่างเงี้ยค่ะเรียกขออนุญาตเรียก commit แล้วกันเนาะ <laughs> ภาษาไทยอาจจะแบบว่า ไม่ครอบคลุมเท่ากับ commitment อย่างเงี้ยค่ะมีพันธสัญญาร่วมกันแบ่งออกเป็น2แบบนะคะ เรามาดูไปด้วยกันว่าตอนนี้คุณอยู่ในความสัมพันธ์คุณมี commitment แบบไหน ถ้า commit ที่แท้จริงมันต้องประกอบไปด้วย2อย่างนะคะใครเข้ามาก็ฝากสวัสดีทักทายกันได้นะคะพูดคุยกันได้เห็นด้วยไม่เห็นด้วยอยากจะแชร์แบ่งปันการยินดีมากๆเลยนะคะ นะคะ commitment แบ่งเป็น2อย่างเนาะที่อยากให้ชีวิตรักยั่งยืนนะคะ commit ในรูปแบบของพฤติกรรม หรือว่าการแสดงออกแบบภายนอกนะคะสิ่งที่เราทำออกมาเช่น อย่างง่ายๆเลยนะคะคือเราประกาศแต่งงาน <laughs> อันนี้ทุกคนทำได้ง่ายมากนะคะประกาศแต่งงานเลยอันเนี้ยเป็น commit ทางพฤติกรรมการแสดงออกภายนอกคือทุกคนรู้ว่าเราเป็นอะไรกัน ทุกคนรู้ว่าเรามีชีวิตคู่ร่วมกันใช่ไหมทุกคนรู้ว่าฉันมีเธอเธอมีฉันเราไม่ได้แอบคบกัน อย่างเงี้ยอันเนี้ยคือการ commitment หรือว่าการไปจดทะเบียนสมรส นี่คือการ commit ในระดับพฤติกรรมนะคะเราจดทะเบียนกันจริงจังเฮ้ยฉันทำให้เห็นแล้วนะว่าฉันจะมีเธอคนเดียวเธอมีฉันคนเดียวนะคะ คำถามว่าถามว่าแค่นี้พอไหม สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะนะคะพี่ก้องนะคะอ่ะถ้า ใครบอกว่าพอนะคะกด1มาใครบอกไม่พอกด2มานิดนึงนะคะ ร่วมสนุกกับ Darling Coach ไม่มีรางวัล <laughs> นะคะ ใครรู้สึกว่าแค่จดทะเบียนแค่แบบประกาศจัดงานแต่งงานแล้วชีวิตคู่ก็อยู่ได้ละกด1มานิดนึงใครรู้สึกว่ามันไม่พอกด2นะคะ อ่ะ ช่วงที่รอนะคะก็ คิดว่าหลายคนคงจะรู้แหละว่ามันไม่พอเนาะมันถึงได้มีการหย่าร้างเกิดขึ้นใช่ไหมถ้าแค่จดทะเบียนเฉยๆนะคะแล้วอยู่รอดก็ไม่ใช่ละนะคะถึงได้มีการวิจัยที่ไม่รู้มีประโยชน์แค่ไหนนะ มีงานวิจัยบอกว่า หนึ่งสาเหตุของการหย่าร้าง คือ จุดๆหนึ่งสาเหตุของการหย่าร้างคืออะไรรู้ไหม เป็นแบบพอรู้แล้วก็อึ้งเหมือนกัน หนึ่งสาเหตุเดียวสาเหตุสำคัญที่สุดของการหย่าร้างคือ การแต่งงาน ป๊าดนี่ <laughs> ไม่พอใช่ไม่พอนะคะใช่ไหมสาเหตุสำคัญที่สุดของการหย่าร้างคือการแต่งงาน อันนี้ก็ไม่รู้ <laughs> วิจัยนี้มันช่วยยังไงนะคะแต่มันก็คือเหตุผลที่ถูกต้องค่ะถ้าเราไม่แต่งงานเราก็ไม่หย่าก็ถูกต้องแล้วนะคะอ่ะคราวนี้มาดูกัน นะคะเพราะฉะนั้นคอมมิตแค่พฤติกรรมหรือการแสดงออกภายนอกไม่เหมือนกันต่อให้เราบอกว่าเราอยู่ด้วยกันเรามีลูกด้วยกันแล้วมันไม่พอค่ะ ต้องไปลึกกว่านั้นคือ ลำดับที่2คือ attitude อันนี้สำคัญมากนะคะหรือทัศนคติใน commitment ของเราค่ะ ทัศนคติคืออะไรไหนใครลองแชร์กันบ้าง ทัศนคติใน commitment สำหรับเราคิดว่าอะไรการที่เราอ่ะจะ commit ในความสัมพันธ์มันต้องมีทัศนคติยังไง ร่วมสนุกกันมาได้นะคะ อ่ะ ขออนุญาตไปต่อ <laughs> เนาะ ช่วงที่ ตอนนั้นที่ยังไม่ได้แต่งงานนะคะก็ยังไม่ค่อยเข้าใจรู้แต่ว่าถ้าแต่งกันไปเดี๋ยวมันก็ดีเอง นะคะ แล้วก็คิดเชื่อว่าหลายๆคนก็จะมีความรู้สึกนี้ว่าแบบ อยู่ๆกันไปเดี๋ยวมันก็ดีเองนะคะปรากฏว่าหลายคู่อยู่ไม่รอดเพราะ คำนี้เลยค่ะ ถ้าเขาไม่ดีเดี๋ยวฉันก็เลิกเนาะมันบ่งบอกว่าทัศนคติ มันไม่ได้แบบ คือมันก็โอเคนะเขาไม่ดีก็เลิกสมมติถ้าเขาแบบ ตบตีทารุณมันก็ควรจะต้องเลิกใช่ไหมแต่ว่าอย่างน้อยก่อนที่เราจะแต่งงานคอมมิตกับใครเราก็ต้องดูใจกันมาสักพักหนึ่งแต่ในเมื่อเราตกลงปลงใจกับเขาแล้ว ถ้าเรายังมีทัศนคติแบบนี้อยู่ว่า เดี๋ยวเขาไม่ดีฉันก็เลิก ถ้าเขาทำไม่ดีกับฉันฉันก็ไม่ดีกับเขา แบบนี้มันคือการที่เราไม่มีความรับผิดชอบต่อตัวเองที่เราอยากจะเปลี่ยนแปลง ให้ความสัมพันธ์มันดีขึ้น นะคะเราไม่ได้คอมมิตในความสัมพันธ์เนี่ยเราไม่มีทัศนคติที่จะบอกว่า ไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นฉันก็จะทำให้ชีวิตคู่ของฉันมันดีแล้วมันราบรื่นต่อไปได้ เนาะ คนที่มีทัศนคติแบบนี้ที่บอกว่า ไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้นฉันก็จะต้องทำให้ ชีวิตคู่ของฉันมันไปได้และมันดีขึ้นอย่างเงี้ยคุณคิดว่าคนที่คิดกับ ชีวิตคู่แบบเนี้ย ที่บอกว่าไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้นฉันก็จะต้องทำให้มันดีฉันจะต้องทำให้ความรักฉันดีขึ้นเรื่อยๆฉันจะไม่มีวันยอมเลิกจาก ความสัมพันธ์นี้กับคนที่บอกว่า เดี๋ยวเขาไม่ดีฉันก็เลิก ถ้าเขาทำอะไรฉัน ถ้าเขาไม่ทำอะไรให้ฉันฉันก็ไม่ทำอะไรให้เขา คุณว่าข้อแบบไหนที่ความรักมันจะยั่งยืนใช่ไหม เนาะเพราะฉะนั้น เมื่อไหร่ก็ตามนะคะเมื่อไหร่ก็ตามที่เรามีทัศนคติที่เราจะยืนหยัดเราตั้งใจ ที่จะรับผิดชอบกับตัวเองที่จะรักษาความสัมพันธ์นี้ไว้ไม่ต้องรอให้เขาทำดีกับเราเมื่อนั้นนะคะคุณจะมีความคิด ความรู้สึก หรือว่าความอยากที่จะทำให้ชีวิตคู่ของคุณมันดีขึ้นเรื่อยๆนะคะ อย่างคนที่มาโค้ชกับหลิงเนี้ย ก่อนที่หลิงจะรับการโค้ชทุกครั้งหลิงต้องถามว่าคุณ commit ที่จะโค้ชจริงจังมากน้อยแค่ไหน เนาะ เพราะว่าถ้าคุณไม่ตั้งใจไม่ commit ไม่แบบไม่เชื่อมั่น มาโค้ชก็โค้ชได้ดีก็ดีแต่ฉันจะไม่ทำการบ้านหรอกฉันจะไม่ฝึกตัวเองอย่างเงี้ยค่ะ อย่างเงี้ยหลิงจะไม่รับการโค้ชถ้าคุณบอกฉัน ถ้าเกิด coachee นะหรือว่าผู้รับการโค้ชบอกว่าฉันตั้งใจไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้นจะทำเต็มที่จะพยายามทำเต็มที่ให้มันดีขึ้นอย่างเงี้ยอ่ะอย่างเงี้ยเรามาคุยกันได้เหมือนเราเชื่อในตัวเองก่อนค่ะเรามี self confidence นะเราเชื่อในตัวเองก่อนแล้วเราอยากที่จะพัฒนาแล้วเราถึงค่อยอันเนี้ยเรามาคุยกันได้นะคะแต่ถ้าเราบอกว่าโค้ชบอกมาแล้วกันเดี๋ยวดูอีกทีว่า work ไม่ work โอ้โหอันเนี้ยเหนื่อยค่ะ นะคะ คราวเนี้ย พอเรารู้แล้วว่า commitment มันมีต้องสองแบบเนาะคือ การแสดงออกภายนอก และก็ทัศนคติ <laughs> นะคะทัศนคติใช่เลยค่ะนะคะของนะคะมีคนบอกว่าของ ก่อนแต่งเขาเป็นยังไงเรารับได้แต่พอแต่งแล้วก็ยอมรับว่าเลือกแล้ว อันเนี้ยค่ะคือพอเราบอกแบบเนี้ยเราในเมื่อเราเลือกแล้วเราก็อยากจะทำให้ดีที่สุดเนาะแล้วสุดท้ายมันก็ดีขึ้นใช่ไหมเรามีการพัฒนาตัวเองเรามีการไปปรึกษาโค้ชนะคะเรามีการเรียนเยอะแยะมากมาย สุดท้ายพอเปลี่ยนที่ตัวเราอะหลายคนนะคะพอเปลี่ยนที่ตัวเองอะ ปรากฏว่าคู่ของเราก็ดีขึ้นใช่ไหมเพราะว่าชีวิตคู่มันคือคนสองคน มันเป็น เราเป็นสิ่งแวดล้อมของกันและกันถ้าเราดีขึ้น นะคะมันก็ส่งผลกระทบต่อเขาดีจากเมื่อก่อนเราเอาแต่บ่นทุกวันเดี๋ยวนี้เราส่งยิ้มให้เขาเขาก็ ได้รับพลังบวกเข้ามาเขาก็มีการเปลี่ยนแปลงบ้างไม่มากก็น้อยนะคะแต่อันนี้ก็ต้องใช้เวลานะ <laughs> ขึ้นอยู่กับว่าเรา สร้างเวรสร้างกรรมกันไปเยอะแค่ไหนนะคะถ้าเรามีเรื่องกันเยอะเราก็ต้องใช้เวลาในการดึงกลับมาเขาเรียกว่าธนาคารออมใจเนาะถ้าเราหยอดเหรียญหยอดออมใจหยอดความรู้สึกดีๆน้อยกันเกินไปมันก็ต้องเริ่มสร้าง แบบความรู้สึกดีๆด้วยกันใหม่นะคะแต่ตราบใดที่เรายังมีทัศนคติที่จะตั้งใจทำอย่างเงี้ยไม่ช้าก็เร็วจะต้องได้ผลที่งอกเงยนะคะ โอเค เนาะคราวนี้ พอเรารู้ละว่าจะทำยังไงดีเรารู้ละว่า commitment คืออะไรอ่ะแล้ววิธีการล่ะจะทำยังไงดีนะคะหลิงเชื่อว่า ถ้าทัศนคติมาถูกนะคะเดี๋ยวพฤติกรรมมันก็จะส่งเสริมซึ่งกันและกันนะคะถ้าคุณตั้งใจจริงอะ เนาะพอทุกอย่างมันเกิดขึ้นที่ภายในนะความคิด ความเชื่อทัศนคติเนาะที่หลายคนบอกว่าความคิดเปลี่ยน ชีวิตเปลี่ยนนะคะอันนี้ความคิดเปลี่ยนชีวิตคู่ก็เปลี่ยนเหมือนกันเนาะ แล้วเราจะทำยังไงดีล่ะคะอันดับแรกค่ะถ้าคุณมี commitment มีทัศนคติที่ดีคุณจะแบบ ไม่หมางเมินกันอะ คือคุณมีอะไรคุณพยายามที่จะปรับตัวเข้าหากันซึ่งต่อมาหลายคนบอกว่าการสื่อสารเป็นสิ่งสำคัญอันนี้หลิงเห็นด้วยค่ะ การสื่อสารสำคัญจริงๆนะเพราะฉะนั้นแต่ถ้าคุณบอกว่าแค่การสื่อสารสำคัญ แต่คุณไม่มี commitment คุณจะอยากสื่อสารไหม ไม่ใช่ไหมคะเพราะเรารู้สึกว่าเขาไม่พูดฉันก็ไม่พูดเขาไม่ง้อฉันก็ไม่แคร์อะไรอย่างเงี้ยถูกปะ ต่อให้คุณสื่อสารอ้อนเก่งแค่ไหน แต่เมื่อไหร่ที่แบบเกิดไม่เข้าใจกันแล้วคุณเลิกไม่เคลียร์กันมันก็ไม่มีทางที่เขา กับเราจะไปต่อกันได้เพราะฉะนั้นต่อให้คุณพูดจาเก่ง อ้อนเก่งนะคะหรือพูดดีแค่ไหนแต่ถ้าคุณ ไม่กลับมารับผิดชอบตัวเองไม่เริ่มที่จะพยายามที่จะไป ตั้งใจที่จะเคลียร์เขามันก็ทำไม่ได้เพราะฉะนั้นหนึ่ง เมื่อคุณมี commitment คุณอยากที่จะ ทำให้มัน work แล้วคุณก็สื่อสารกัน บางคนสื่อสารไม่เป็นทำยังไงล่ะ ก็พัฒนาตัวเองนะคะไปโรงเรียนบ้างนะคะดูคลิปต่างๆแค่ในโหเดี๋ยวนี้แบบโอ้โหมีประโยชน์มากทั้งคลิปอะไรเยอะแยะสารพัดนะคะเรียนฟรีได้ตามออนไลน์ทั่วไปนะคะไปปรึกษาใคร อย่างเงี้ยก็ไปปรึกษาหรือไปปรึกษาคนที่มีประสบการณ์นะคะอ่านหนังสือนะคะหรือว่าจะไปโค้ชนะคะกับคนผู้เชี่ยวชาญอะไรได้หมดเลยเนาะ หลายๆคนที่บอกว่า มันเปลี่ยนก็แล้วอะอะไรก็แล้วเนี่ยมันเข้ากันไม่ได้นะคะ นิสัยเข้ากันไม่ได้อย่างเงี้ยทำทุกอย่างแล้ว ก็ไปกันไม่ได้นะคะคำถามหลิงก็จะถามว่า ทำทุกอย่างคือทำอะไรบ้าง นะคะเขาก็จะเล่าแต่พอหลิงถามว่าได้ทำอันนี้หรือยังอ่ะมีอันนี้อันนี้เขาบอกไม่เคย แบบนี้มันไม่ใช่ว่าทุกอย่างนะคุณเคยปรึกษา อย่างเช่นบางคนก็จะเป็น Couples therapy เนาะหรือว่าคุณเคยปรึกษานักจิตหรือยังคุณเคยปรึกษาที่ปรึกษาชีวิตคู่หรือยังเนี่ยไม่เคยคุณเคยได้ลองไปเข้าคอร์สพัฒนาชีวิตคู่หรือยังไม่เคยนะคะคุณเคยลองกลับมาสำรวจไหมลองมาพัฒนาตัวเองไหมว่าที่คุณอารมณ์เสียทุกวันมันเกิดจากอะไร นะคะหลายๆคนมักจะอยากจะทำแต่ภายนอกแต่ไม่ได้กลับมา work กับ ตัวเองข้างในอย่างเงี้ยอันนี้แหละก็เลยจะบอกว่า อย่าเพิ่งเชื่อ ว่าเราทำทุกอย่างแล้วนะคะในเมื่อคุณเคยรักกันในเมื่อคุณเคยตัดสินใจ ร่วมหอลง <laughs> ถูกไหมร่วมหอด้วยกันเนาะ นะคะตัดสินใจร่วมทุกข์ร่วมสุขกันน่ะพอคุณทุกข์ คุณร่วมทุกข์กันมากพอ ตั้งใจที่จะให้มันสุขกันได้หรือมากพอหรือเปล่านะคะคุณยังมีความรัก มี commitment มีความตั้งใจ ที่จะทำให้มัน work มากพอหรือเปล่า หลายๆคนเนาะหลิงก็เข้าใจนะคะอย่างบางครั้งเนี่ยหลิงก็เป็นเนาะบางครั้งก็รู้สึกเหนื่อยนะบอกเลยว่าความสัมพันธ์ไม่ใช่เรื่องง่าย <laughs> จริงๆโค้ชไม่ควรพูดเนาะโค้ชต้องมี attitude ดี แต่ว่า มันไม่ง่ายค่ะ เนาะเราเรียนทุกอย่างยกเว้นเรื่องเรียนเรื่องความสัมพันธ์เรียนเรื่องชีวิตคู่เนาะ เราเรียนเรื่องฟิสิกส์เคมีชีวะเราเรียนเรื่องเลขแต่เราไม่ค่อยได้เรียนเรื่องจิตใจข้างใน ไม่ค่อยได้เรียนเรื่องทักษะการอยู่ร่วมกับผู้อื่นโดยเฉพาะคนใกล้ตัวที่เราต้องเจอทุกวันใช่ไหม เราพูดจาดีกับคนอื่นทุกวันแต่เราทะเลาะกับแฟนของเราเพราะอะไร เพราะเขาคือคนใกล้ตัวของเราไงเราไม่ได้มีทักษะ แล้วเราก็ไม่ได้แบบ พัฒนาตัวเองแบบเข้าใจตัวเองขนาดนั้นบางครั้งมันก็กลับมาที่ตัวเราว่ามันจริงๆแล้วมันเป็นอะไรที่เราทำไมบางคนไม่หงุดหงิดทำไมเราต้องหงุดหงิดเรื่องเนี้ยอย่างเงี้ยมันก็ได้มีโอกาสกลับมา work กับตัวเองนะคะ เดี๋ยวไว้ไลฟ์ถัดไปนะหลิงจะมาแชร์ว่าการชีวิตคู่เนี่ย มันให้หลิงได้เรียนรู้อะไรบ้างเนาะเพื่อจะ ได้แลกเปลี่ยนเป็นประสบการณ์กันนะคะชีวิตคู่มันก็สอนเราเยอะเหมือนกันนะคะ มันแบบก็ทำให้เราเติบโตไปแต่อันนั้นอะเป็นอีกหัวข้อหนึ่งแบบโหเติบโตมาก <laughs> นะคะโอเค เนาะก็มาถึงช่วงโค้งสุดท้ายแล้วนะคะ99ใครนอกจากที่จะดูไลฟ์หลิงแล้วใครได้ช้อปปิ้ง <laughs> หรือช่วงนี้เป็นช่วงช้อปปิ้งกันอยู่ <laughs> มีโปรดีนะคะอ่ะ ก็อยากจะสรุปให้ฟังเนาะงั้นก็ commitment นะคะนอกจากที่เราจะคาดหวังให้คนอื่นมา commit มาตั้งใจทำเพื่อเราแล้ว ลองกลับมาถามตัวเองว่าเราทำเพื่อคนที่เรารักมากน้อยแค่ไหนเราทำเพื่อความสัมพันธ์นี้มากน้อยแค่ไหนนะคะเมื่อทำแล้วเนี่ยเชื่อว่ามันจะเป็นหนทางแห่งความสุขแน่นอนเนาะจับมือกัน มันไม่ใช่แค่เราพอเราตั้งใจแล้วเราบอกเขานะคะร่วมมือกันไปติดตรงไหนก็ค่อยๆปรับจูนกันนะคะ หรือไม่ก็หาที่ปรึกษาเนาะนะคะ โอเค ถ้าอย่างนั้นนะคะ ไม่ว่าอะไรก็ตามค่ะถ้า เรามีคอมมิชเมนต์เนี่ยหลิงเชื่อว่าเราจะฝ่าฟันอุปสรรคไปได้เนาะถึงแม้อาจจะใช้เวลาอาจจะเป็นปัญหาที่ยิ่งใหญ่แต่ถ้าเราแบบยืนหยัดอะ เราก็จะหลิงเชื่อว่าจะฝ่าฟันอุปสรรคไปได้นะคะแล้วก็เป็นเส้นทางสู่ความสุขในชีวิตคู่นะคะมีคนบอกชีวิตความคิดเปลี่ยนชีวิตคู่ก็เปลี่ยนนะคะสำหรับวันนี้ก็ สุขสันต์ 9 เดือน 9 แล้วเดี๋ยวเรามาพบกันใหม่นะคะชีวิตแต่งใจให้รักนำทาง Darling Coach สวัสดีค่ะ อย่างงี้